สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยรูปทรงแสนสนุกกันนะคะ เรื่องวงกลมก่อนที่จะไปเรียนนะคะคุณครูเนี่ยมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
เอาละค่ะเด็กๆ เพลงที่เด็กๆได้ฟังไปเมื่อตะกี้ มันคือเพลง รูปร่าง รูปทรงนั่นเองค่ะเด็กๆ และก็จากเนื้อเพลง เราก็จะได้รู้จักกับ วงกลม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆ นอกจากนี้แล้ว วันนี้ยังมีอะไรมาฝากเด็กๆอีก ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ อะไรเอ่ยที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เด็กๆรู้จักกันบ้างหรือเปล่า บอกเสียงดังๆได้เลยค่ะ ดวงอาทิตย์ค่ะ ส้ม ล้อรถ ลูกบอล และนาฬิกา สิ่งของเหล่านี้เด็กๆลองสังเกตลักษณะดีๆนะคะ ว่าลักษณะของสิ่งของเหล่านี้มีลักษณะเป็นรูปอะไรเอ่ย
เอ๊ะเด็กๆจ๋าดูซิที่เป็นสีแดงๆนี้เด็กๆช่วยบอกคุณครูซิว่าเป็นรูปทรงอะไรคะ อ๋อวงกลมนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าเหมือนอะไรนะ คล้ายๆกับดวงจันทร์ใช่ไหมคะทีนี้มาดูลักษณะของวงกลมกันนะจ๊ะ มีเส้นโค้งงอมาชนกัน จะไม่มีมุมและไม่มีเหลี่ยมนะคะเราเรียกว่าวงกลมเด็กๆพูดพร้อม กันนะคะวงกลม อ่ะนะคะวงกลม เด็กๆเก่งมากนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีเกมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้มีเกมมาฝากก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาสังเกตภาพว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ลูกบอลนั่นเองนะคะ ต่อไป ไอศครีม ภาพต่อไปเป็นพิซซ่า ภาพต่อไปก็เป็นอะไรคะขนมเค้ก และก็ส้มภาพต่อไปล่ะคะ ล้อรถนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นภาพแล้วให้เด็กกากบาททับสิ่งของที่มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ อะไรเอ่ย อ๋อลูกบอลค่ะ ถูกต้องนะคะต่อไปอะไรอีกคะ ส้มค่ะ ต่อไปอะไรอีกคะ ล้อรถค่ะ ถูกต้องเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเด็กๆ